สวัสดีค่ะรูเล็ตกดเองของเราวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะพี่คะวันนี้น้องมีสูตรดีๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะสูตรของเราวันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างนะคะพี่คะเพราะรูเล็ตกดเองก็จะมีสูตรวนๆอยู่แถวนี้นะคะพี่คะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วน้องก็จะไปใส่ 20 ตรงกลางดอกไม้นี้นะคะตรงกลางดอกไม้นี้และจะไปใส่ 100 ที่คลุม 6 หมายเลขตรงนี้นะคะพี่คะนี่ตัวเลขที่จะทำให้เราตาย 100% ก็คือ5และ 24 จริงไหมไปดูและศูนย์นะคะ3ตัวเลขนี้ลองดูนะคะพี่คะเพราะว่าแถวกลางเราคุม 50 ไว้แล้วนะคะแถวกลางเราคุม 50 ไว้แล้วไปดูว่าสูตรนี้จะทำให้เราหาเงินได้หรือไม่นะคะพี่คะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะโอเค หมายแรกลงมาที่หมายเลข 23 ดำ23 แดงนะคะ3เด้งแบบนี้นะคะ3เด้งแบบนี้ 23 แดงนะคะ3เด้งนะคะจ่ายมา700 บาทโอ้โหกำไร 60 บาทเท่านั้นเองไปดูไม้ที่2ค่ะไปดูไม้ที่2ค่ะตัวเลขไหนที่จะทำให้เราหาเงินได้เยอะก็คือคล่อมตรงนี้นะคะระหว่างจุ่มกลางแบบนี้นะจุ่มกลางๆนี้นะคะจะทำให้เราหาเงินได้เยอะมากเลยนะคะพี่คะ โอเคไม้นี้ออกมาที่36ค่ะถ้า36ก็คือได้เด้งเดียวนะคะก็คือสีแดงนั่นเองนะคะพี่คะก็คือสีแดงนั่นเองยังไม่ต้องคูณ2ไปไหนนะยังไม่ต้องคูณ2ไปไหนนะแต่ขอเพิ่ม นี่ เพิ่มแค่นี้พอ นะคะพี่คะเพิ่ม8จุดพอนะคะเพิ่ม8จุดนี้นะคะพี่คะเพื่อตามทุนคืนนะไม่ต้องกดคูณ2นะคะให้เพิ่มทีละจุดเอาเหมือนน้องนะคะพี่คะโอเค ไปดูกันเลย ไปดูกันเลยไม้นี้ออกมาที่หมายเลข21ค่ะ3เด้งนี้ค่ะ3เด้งนี้นะคะ3เด้งนี้จ่ายมาที่ 1,600 บาทนะคะเราลงทุนที่ 1,040 บาทจ่ายมา 1,600 บาทนะคะขอแบบนี้อีก1ครั้งได้ไหมขอแบบนี้อีก1ครั้งได้ไหมพี่คะลงมาแถวหมายเลข20 19นี้หน่อย20 19นี้หน่อยนะ20 19 87แถวนี้นะคะบอกเลยถ้าลงแถวนี้นะคะได้นอนๆเลยนะจ๊ะโอเคลงหมายเลขโอ้ไปลงหมายเลข4นะ3เด้งนี้นะคะ3เด้งนี้นะ3เด้งนี้จ่ายมาที่ 1,680 บาทนะคะพี่คะกำไรเราตอนนี้ก็คือ720นั่นเองนะคะพี่คะโอ้กำไรเรานะ720นะคะเราเอาเข้ามาแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆคนไหนชอบสูตรนี้ก็ตามมาได้เลยที่ไลน์แทงที่น้องให้ไว้นะคะไม่ชอบสูตรนี้อยากดูสูตรอื่นก็ตามไปดูที่ช่องได้เลยนะคะรูเล็ตกดเองของเราเริ่มต้นที่2 บาทอย่าลืมนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ